เดี๋ยวในเทอมนี้น้องม สอง เทอมสอง จะต้องเรียนเล่มนี้ครับ และจะมีหัวข้อที่ชื่อว่าเครื่องกลอย่างง่าย ในบทเรียนนี้น้องจะต้องเรียนเครื่องกลทั้งหมด หก ชนิด เดี๋ยววันนี้พี่เชียร์จะหยิบอันนึงมาให้ดูครับ นั่นก็คือรอกนั่นเอง เดี๋ยวในคลิปนี้จะให้ดูครับว่าเราจะต้องวางรอกตำแหน่งไหนแขวนรอกอย่างไรทำอย่างไรถึงจะช่วยในการผ่อนแรง และรอกที่เราเรียนในวันนี้จะมีรอกเดี่ยวตายตัวกับรอกเดี่ยวเคลื่อนที่ครับ เริ่มกันที่รอกเดี่ยวตายตัวก่อน นี่เลยครับ รอกเดี่ยวตายตัว เราจะยึดรอกไว้กับเพดานหรือคานใช้ในการเปลี่ยนทิศทางของแรง ใช้ในการยกของดึงวัตถุขึ้นลงได้อย่างสะดวก แต่รอกแบบนี้จะไม่ช่วยผ่อนแรงนะครับ อำนวยความสะดวกอย่างเดียวเท่านั้น ต่อไปทำการผูกเชือกจากด้านบน คล้องผ่านรอกและให้รอกห้อยลงมาด้านล่าง จะได้เป็นรอกเดี่ยวเคลื่อนที่นะครับ รอกเดี่ยวเคลื่อนที่ รอกจะถูกยึดกับวัตถุที่เราต้องการยก รอกแบบนี้มีประโยชน์มากนะครับ ออกแรงแค่ครึ่งหนึ่งของน้ำหนักวัตถุก็สามารถยกวัตถุได้แล้วครับ อันนี้คือรอกเดี่ยวเคลื่อนที่ครับผม